สวัสดีครับคลิปนี้มีลูกค้านะครับได้ซื้อเลื่อยจากร้านเราไปนะครับเป็นยี่ห้อปาเจโร่นะครับรุ่น พี ที เก้าเก้าแปดครับ ลูกค้าได้ใช้ไปครับแล้วบอกว่ามันดับแล้วก็ดึงไม่ขึ้นครับ ได้ส่งกลับมาที่ร้านเช็คครับที่ร้านก็ได้ทำการเช็คครับปรากฏว่านี่ครับ ปรากฏว่าลูกสูบทะลุนะครับ มันก็เลยต้องได้เป็นสภาพนี้ครับมันก็เลยต้องได้เป็นการผ่าเครื่องไปครับเพราะว่าเราจะต้องทำความพวกทำความสะอาดพวกเศษลูกสูบนะครับที่เข้าไปติด อยู่ในนี่ครับในแข้ง ในข้อเหวี่ยงนี่นะครับ เราต้องได้ทำความสะอาดใหม่ทั้งเครื่องเลยครับ ส่วนค่าแรงหรือค่าบริการที่ร้านไม่ได้คิดนะครับ ที่คิดก็จะมีแต่นี่ครับเป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยนครับเป็นชุดเสื้อสูบลูกสูบนะครับของปาเจโร่ของแท้เลยนะครับ นี่ครับ ที่ร้านก็จะคิดแค่ค่าอะไรครับค่าอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแค่นั้นนะครับส่วนค่าบริการอื่นๆที่ร้านไม่ได้คิดนะครับค่าแรงหรือค่าอะไรไม่ได้คิดนะครับนี่ครับ ถอดมาแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยครับซื้อกับที่ร้านไม่ต้องกลัวครับว่าจะหาที่ซ่อมไม่ได้พังแล้วซ่อมที่ไหนมีอะไรเปลี่ยนไหมที่ร้านมีนะครับ มีสำรองมีเปลี่ยนให้ทุกตัวทุกรุ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกประมาณนี้ครับ สบายใจได้ครับถ้าซื้อของกับที่ร้านครับไม่ต้องกลัวครับว่า พังแล้วจะไม่มีที่ซ่อมนะครับ จะบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้รับซ่อมนะครับรับซ่อมเฉพาะลูกค้าที่ซื้อกับร้านเราเท่านั้นนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจครับพวกเลื่อยพวกเครื่องมือการเกษตรนะครับก็โทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม หนึ่ง สี่ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ หรือทักแชทที่เพจมาก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ